สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม หลายคนอาจจะเห็นหน้าไม่ชัดนะครับ นี่ครับผม เราอยู่กันที่ อ๋อไอ้นี่คือ อ๋อนี่ไง
เลือกเอา
มีตัวอักษร
เลือกเอามันมีกี่ตัว พี่กล้าใช้อะไรบ้าง
นี่ครับ
ตัวไหนบ้าง
เลือกดู นี่ หายากหน่อยแต่ก็ ขอแค่ตัวเงาๆไว้ก่อน ไอ้นี่คืออะไรครับ
ทีนี้มันจะต้องไปที่
ไอ้นี่คืออะไรครับ
คำนวณ อะไรนะ คำนวณเป็นคือมันต้องใช้ที่
แบบนี้นะครับ
ไม่ balance นะ
ช่องเขาช่องเขาควอนตัมป้องกัน
คิดให้ดีนะไม่ balance เห็นไหม
ไปสร้างสมการใหม่ ควอนตัมกับควอนตัมสู้กัน
เนี่ย
บิ๊ก
ครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าไม่เรียนรู้
ลุงจะบอกให้ เวลา เราหนูสกรีน
เรา
ผม
เสื้อเนี่ยไอตัวเนี้ย
ครับ
บิ๊กจะอยู่อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
บิ๊กออกแบบนี้ฮะ
ใช่ครับ
เออ
จาก
บิ๊กดูน้ำหนักมันเนี่ย
ข้างหลัง ใช่น้ำหนักมันจะ
คนไม่ป่วยกลายเป็นคนป่วย
เดี๋ยว
รู้จักไหมน้ำหนัก
อ๋อน้ำหนักของอันนี้
มันไปข้างเดียว
น้ำหนักภาพน้ำหนักภาพมันไปข้างเดียวลูก
อ๋อ
ถ้าบิ๊กจะสกรีนเนี่ยบิ๊กจะสกรีนแค่กล้าสกรีนอย่างนี้ไหมล่ะ
ใช่
ได้เหมือนกันเนี่ย
มันต้อง
จะกินแบบนี้ก็ได้ครับ
แต่อย่างนี้มันเฉยอย่างนี้มันต้อง ใช่ป่ะมันขึ้นกับเราบิด
ถ้าคนมองก็ต้องคอเอียง
ใช่
คนมองก็คอยเอียง
หรือไม่ก็กลับหัวไปเลยบิ๊ก
ตอนนี้เปิดใส่สีแดงแล้ว
เนี่ยแบบนี้
สายสีทองข้างในเมืองก็เปิดแล้วเป็นโมเรล เป็นล้อยางที่ไป
เดี๋ยวลองดู นี่คือห้องโถง เดี๋ยวลองดูแล้วกัน
ทางด่วนโคราชจากน้อยไปถึง ตอนนี้เปิดทางด่วน นครปฐมไปถึง กาใต้ น่าจะได้
หลุดลุ่ยไปแล้ว
เดี๋ยวนี้มันแบบ
เดี๋ยวลองทำดูเว้ยบอลลมบอลลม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 
อันตราย
อย่าพัดตัวสอนรุ่นนะ
ไม่เดี๋ยวเขากัน ให้ทำเป็น speed lane เลย
ชี้ช่องกันประมาณนี้
เส้นนี้ต้อง100 โลนะ
เอาไอ้นี่ทับก่อน
เองไปซ้ายไปเรื่อยๆเองต่ำกว่า80เองไปอยู่คู่ขนาน
นี่
40 60ไปอยู่คู่ขนาน มันเดี๋ยวก็โดน ใจถ้าขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจ๊กอะ
จะประมาณนี้แหละ งบประหยัดไม่สวยขอแค่
มันยังไม่นี่ไง
ชี้ช่องสวยๆไว้ก่อน
ไอ้กรมขนส่งมันยังไม่ยอม
นั่งระบาย
แล้วก็อันเนี้ยหนู
อันนี้ได้เลยอันนี้ได้แล้ว
เขาไม่ยอมเสียอำนาจ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูระบาย
นี่คือ
ชอบไหมล่ะ ถ้าเป็นศิลป์หรือเปล่าไม่แน่ใจ
มันเป็นสีไม่เป็นไรได้ได้ได้
เป็นศิลป์ก็ไม่เป็นไรสิ
อันนี้หนูซื้อมาเผื่อว่า
ครับ อ๋อใครใช้ใช่ไหม
คนอื่นจะใช้ใช่
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอาถุงไปด้วยค่ะ
ถุงไปด้วยนะแจกถุงอีก
จะได้ไม่ยับ
โอเค
มันหายคุณป้ามันหายตรงนี้
ไประบายก่อนไประบายก่อน
ไหมไม่หาย
ไม่หายไม่หายแต่วัดหน่อยก็ยังต้องผมดำๆหน่อย
อ๋อนี่เป็นภาพขาวดำ อ๋อขาวดำ
ปากกาตะกี้ไป
แต่ภาพเมื่อกี้เป็นภาพสี อ๋อ
เอา
มันคือ
ตัวอย่างมาให้ไป
ฟิล์มสีกับฟิล์มขาวดำ
ระบบ
ย้ำอีกรอบก็ได้นะคะเพราะว่า
ตรงไหนที่มันไม่เข้ม
เหมือนมือ
มันเข้มไว้
ให้เขาทำก่อนก็ได้
19เนี่ย19อ่ะระบายให้หน่อยนะ19เดี๋ยวดูแสงนะตีดูแสงนี่นะ พวกนี้ ระบายนิดเดียวไม่เยอะหรอก
เอ๊ะจะหนีแล้วแถวไอ้ร้านนี้มันมีคอมพิวเตอร์ที่ปริ้นแล้วก็ถ่ายสำเนาได้ไหม ผมมีไฟล์
ประมาณนี้แหละ1995นี่คืออะไรครับปีเกิด
ไม่เปิดนะ
อ๋อ
เขาไม่ได้ไปเขาอยู่แค่นี้นะ
บอกไว้ก่อนเกิดจะแนะนำใครไปไม่เปิดนะคะ
แต่วันแต่ต้องใช้กระดาษ
เดี๋ยวลองดู ของผมก็แค่นี้ไปก่อน นี่ดูครับ
อ๋อได้
ชื่อช่องนะ
จะรู้
นี่แหละ
แต่ร้าน
ก็คือไม่อยากเปลี่ยนชื่อช่องหรอก
ร้านนั้นน่ะ
ชื่อช่องนี้เพราะสุดแล้ว ก็แค่การเปลี่ยนชื่อช่องครับ ก็คือทำให้คนค้นหาช่องมันหาช่องเราไม่เจออะไรเงี้ย ก็เลยเอาชื่อช่องเดิมดีกว่ามันเพราะดี Bigzaza อะไรเงี้ย ก็คือเคย Bigzaza เคยตั้งแล้วใน เกม Minecraft ครับที่เราเล่น Minecraft กัน ทำอะไรกันนะ ระวังหมานะหมาอยู่นั่นน่ะ <laughs> ก็ชื่อ Bigzaza ครับ ก็ได้มาจากผมคิดเองแหละ เคยตั้งไว้แล้วไว้ในเกม Minecraft อะไรเงี้ย เกม Minecraft ไอ้ที่สร้างบ้านสร้างนั่นอะไรเงี้ย ก็เลยชื่อมันเพราะมากก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อช่องได้เลย ส่วนปี 2015 นะครับก็คือ ชอบปีไหนก็ปีนั้นนะครับ ประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไรมาก ไหนอะ ไม่มีอะไรก็ ชื่อช่องก็ประมาณนี้ แต่ส่วนจะเปลี่ยนแบบชื่อช่องนะครับคือผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อช่องคือเปลี่ยนแบบ ฟอนต์อะไรเงี้ยเปลี่ยนฟอนต์ ชื่อช่องอะไรเงี้ยครับ ก็คือประมาณนี้เลย
แบบนี้ แต่วันนี้เหรอ
จะเป็นชื่อพี่
แต่วันนี้เลย
อันนี้เป็นแอป
ที่พี่เอชอบ
YouTube แล้วก็นี่ชื่อช่อง
ตัวเลขหรือว่าพี่เอจะ อะไรก็ได้ ครบชื่อของ เดี๋ยวเราจะนั่งที่
เตรียมจะสกรีนแล้ว โอเค เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม วันนี้ก็ กำลังจะใส่ เรียบร้อยครับ เอา ล่วงไปแล้วอันนึง ดีนะบล็อกไม่ล่วง นี่ กำลังรอสกรีนเสื้อ
เสร็จยังของบิ๊ก
รอจุดแห้ง
เนี่ยเต็มไปหมด อันนี้เราเหลือไม่กี่ ไอเทสใส่ยังเหลือวงไหม หรือหมด
นี่รูปอะไรครับ อ๋อสนุปปี้ แม่ลูกจับมือกัน
พี่หมอเขียนคมมากเลยปากกาจะได้
อันนี้คือรูปอะไรครับ
ที่ทางโครงการ
อันนี้คือ
รูปพี่กับรูปพ่อ
อ๋อ อันนี้คือ
แพะชนแกะ
มาดูครับ
มันไม่ชน
อันนี้แพะชนแกะหรือแพะไม่ชนครับ
สีอะไร
อันนี้ไม่แพะชนแกะ อันนี้
จริงๆอยากได้สองสี
แพะกระซิบคุยกันครับ
ปาดยังไง สองสีอะ
ชามสีหนึ่ง
โอ้โหใส่ยากเลย
ก็แพะคุยกันว่า วันนี้เราจะวางแผนกัน
ยากใช่ไหม
นี่มันก็ต้องแปะทาง
แต่แกะไม่รู้ว่าแพะจะวางแผนทำอะไร ไม่มีอะไรครับ แค่ฝุ่นเข้าตาไปพอ เฮ้ย ไอ้นี่แมวอะไรครับ แมวกินอะไรครับ
หมา
ฮะ หมาหรือแมว
หมาแมวที่ไหนแมวมันแมวต้องมีหนวดสิ
ขอโทษค่ะ มันเหมือนหมา
หมามันก็ต้องมีดิพี่
เห็นไหมบอกแล้วว่าเหมือนแมว
หมามันต้องมี หมามันก็ต้องมีดิครับ
ไม่มี หมาก็ทำเป็นหมาทำ
ปีเลย
หมาทำไมหูเป็นแบบนั้นนะหูสามเหลี่ยมอ่ะ
หมาเป็นอย่างเงี้ยหมา
อ๋อหมาชนิดใหม่
ทีนี้ก็
อ๋อมันคือ
โชคดีสมหวัง ต้องกั้นชิดแล้วก็ ไล่ไปเรื่อยๆ
อ๋ออันนี้คือหมา
อวยพร อวยอวยพร
กินข้าว สงสัยมันจะหิวเกินนะครับเนี่ย สั่นหางกระดิกเลยเนี่ย
ดึงตรงนี้ขึ้นหน่อย ดึงขึ้นมาก่อน ดึง
เอ้ยนี่อะไรครับเนี่ย
เขาลอย เหลือง
นี่ หุ่นยนต์ ขี่ได้เลย เตรียมเสื้อ เตรียมเรียบร้อยแล้ว ไป
มันมีเส้นนี้มันจบ ถ้ามีเส้นนี้มันไม่จบ ใช่ไหม ประมาณนั้น
คืออย่างเงี้ยมันดูสวย
อันนี้มันคืออะไร ไหนขอดู
เนี่ยนะพี่น้องพี่ต้องมี
มันคือ
อันนี้คือที่ปาดสี
อ๋อ ด้าม
อย่าเพิ่งปาด
แต่ไม่รู้ว่ามันจะรั่วลงเปล่าเพราะว่าเวลา
อ๋อ
คือ
มันมี
มันจะรั่ว
ด้าม
ร่องมันมีร่อง
ลงเหรอคะ
ปะนี่
ให้มันเดี๋ยวสีมันเล็ดแลบเข้าไป
มันมีร่องอย่างเงี้ยสกรีนมันน่าจะร่วงลงไปด้วยไม่ลง
เดินเดินไปถึงไม้เลย
สกรีนต้องคือห้ามทำเละ สกรีนก็คือ ห้ามทำเละอะไรเงี้ย ก็คือว่า ถ้าเละแล้ว มันจะคือ ปรับสภาพกันยากนะครับ อันนี้คือบุญคือสมบัติที่ติดตัวไปได้ข้ามภพข้ามชาติ อะไรครูสมาธิรุ่นที่46 284อันนี้จะเป็น รูปปลาฉลาม อู้ กลับด้าน อันนี้เป็นด็อกเตอร์ DIY อันนี้เป็น YouTube ด็อกเตอร์ DIY กลับด้าน ดูหน่อยแล้วกัน โอ้ อันนี้งานช่างสปช. อันนี้1995ปีเกิด อันนี้จะเป็น งานช่าง อันนี้เป็นชื่อ YouTube ของผมเลย แต่ไม่รู้ว่า ไอคนที่จะติดตามช่องอ่ะ ก็จะเขียน YouTube ไปด้วยไง
ไล่ที่ขอบไม้เลย
เคสสำหรับพี่
สีมันเริ่มจะ
ออกเขียว
ลอกร้อน ปกติใบเขียวอ่อนอยู่
เราก็มองสะท้อนแสงนิดนึงนะฮะมันก็จะ สั่งอะไรไปเนาะ ได้ แต่ว่าทำได้ ครับสวัสดีครับ โอ้สั่งลาซาด้าไม่เคยจำวันหนึ่งมาหลายรอบ ชอบสั่งตอนตี 2
สองอย่างวันที่12
หมดกับลาซาด้าเยอะเลย ได้ยัง
ลองจับ
ว่าเวลาจับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่สีก็แล้วแต่เนี่ยให้ใช้หลังมือนะอย่าใช้หน้ามือนะ
ไม่รู้ว่ามันแห้ง
หลังมือจะมีความรู้สึกดีกว่านะ ผมจับแล้ว มันเย็น มันรู้สึกเย็น ใช้ไม่ได้
เวลาครับจับเวลา
มีไหม
แป๊บนึงค่ะพี่3 นาที
3 นาที
เขาจับก็ได้ผมไทย
นะ
ไม่ถึงค่ะ
ดูนะ ตอนนี้
ไอ้นี่คือการอะไร
เราจะเปิดแสงจะฉายแสงให้ตัวน้ำยาไวแสงมันจะทำงาน
เปิด
มันจะ
ของพี่ก็ได้3 นาที
เปิดแสงจาก
โอเค
อันนี้คือการเปิดแสงจาก
นับแล้วนะ
ใต้โต๊ะพื้นนะครับ นี่
ค่ะ
โอเคครับ
ครับเห็นไหมครับ
โอเค3 นาทีนะคะ
โอเคเริ่มแล้ว
อ๋อก็คือจับ
เริ่มแล้วครับ
ต้องปิดกระจกไหมคะ
เวลา 3 นาทีจับเวลา
ปิดได้เลย แค่นี้แหละครับ เรารอ3 นาทีแล้วก็ผมก็วิ่งออกไปแค่นั้นเอง
อ๋อก็คือ
3 นาที3 นาที
งานจบแล้วแค่นี้
ต้องรอใช่ไหมครับต้องรอ
นะ ต้องรอต้องรอ
อ๋อนี่ครับ
แสงสีแดงไม่มีอะไรเลยแสงสีแดงไม่ทำ
เนี่ยครับต้องรอ
ไม่เป็นไร
ปฏิกิริยา
ให้มันหมดเวลานะครับ
แสงสีแดงไอ้ตัวนั้นคือเราดูว่ามันกลางบล็อกไหม
3 นาที
เอาไว้ดู
ใช่ฮะดูว่ามันกลางบล็อกไหมถ้าเราดูตัวแสงตัวนี้เดี๋ยวมันจะ
แต่นี่แสง
กี่นาทีแล้ว
นาทีเกือบ2 นาทีนะคะ
2
ใกล้ๆบอก
อ่า
1 นาที
เดี๋ยว1 นาที
เหลือ1นาทีนะครับตอนนี้ กี่นาทีครับ
เราจะอ่านพร้อมกันเนาะอ่านพร้อมกันตอนนี้1 นาที
แต่ตอนนี้ก็เป็น1นาทีแล้วครับ
1 นาที
ตอน
ก็คือต้องจับ
ขั้นตอนไหนเรียกว่าการอัดคะพี่การที่เราปาดเมื่อกี้เหรอคะหรือว่าทั้งหมดนี้คือเราเรียก
เวลา ทุกคนนะครับ
เริ่ม
ว่าการอัด
เปิดไฟนั้นก็นับ
การ
จับเลย ประมาณเฉยๆทุกอย่าง
30
เหลือ1 นาที
วินาทีผ่านไป
เตรียมตัวแล้ว
อีก25 วิ เตรียมวิ่งเตรียมวิ่ง
15 วินาทีผ่านไป
9 8 7 6 5 4 3 2 1
ปิดเลย
หมดเวลา
นะฮะเลี้ยงอย่างเงี้ยมันก็เกิดรอยขึ้นนิดนึง
เราเริ่มจะเห็นแล้วนะพอเราเริ่มจะเห็นก็
อ๋อเห็นตัวหนังสือแล้วเห็นตัวหนังสือแล้ว
ค่อยๆไอ้นี่ไว้ก่อน
นี่ครับ
แต่ใช้วัดมันจะไม่เสียนะ
ค่อยๆ
ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็น
เพราะว่าเราไม่รู้เวลา
แสงมันเข้า
เวลาแรกๆเนี่ย แสง
อาจจะเสีย
แล้วเริ่มไอ้ตัวขึ้นเราดูเวลามันใช้
เริ่มลอกออกแล้วครับ
เวลาข้างหลังเนี่ยเอาไว้เลี้ยง
ลอกออกแล้ว
แล้วเราก็ยิงด้านหน้าอย่างเดียวเพราะว่าเราปาดด้านนี้สุดท้ายอะนะครับ แล้วยิงกาวออกไปนะ อันนี้เลี้ยง
ลอกออกแล้วครับลอกออกแล้ว
แล้วไม่แน่นะว่าอันนี้ผมเน้นไอตัว
ลอกออกแล้วครับลอกออกแล้ว
ถ้าเราเกี่ยงเราว่าเรา
เขาจะคิดว่าเราเป็นมืออาชีพแล้วเราก็ต้องอ้อมๆไม่
ตอนนี้ อ้าว
แก่แล้ว
สามคนเขาจองไปแล้ว
โอเค
โอเค ตอนนี้ อย่างนี้นะครับเวลาเราไล่เนี่ยมันจะมีแค่ว่าทางโจทย์สองที่เอาไปตั้งแล้วก็ปาด ปาดเลยนะผมถามแล้วอันนี้ถือว่าผมผ่านแล้วนะ3 นาทีตอนนี้แต่ละคนไม่ค่อยเท่ากันแล้ว ไป3 คนไปปาดเลยครับ
น่าจะเอาที่ใกล้เคียงกันนะน่าจะเอาตัวที่ใกล้เคียง
ตรงไหน
ข้างหลังนี่แหละพี่
แค่นั้น
ข้างหลังแค่นี้เดี๋ยวมันจะมีตัวนี้ตัวบนอีก
แค่นั้น เขาบอกตรงนั้นอ่ะ เอามาหยอดสี ตะกี้เห็นลักษณะแล้วเนาะ หยอดนิดเดียวสิงเพราะว่านิดเดียว โอเคแค่นั้นพอเยอะไป
อ่ะ อย่างนี้ตรงๆอ่ะจับ
ตรงๆนะ ปาดไป
อืด
ตรงๆ ไปเลยปื๊ดเร็วๆ พอหยุดสวยเลยตอนนี้สวย ออกไปอยู่ในกรอบนี้ แล้วจับนี่ขึ้น
อุ้ยไม่ติด
ไม่ติดไม่ติด
อ๋อน้ำหนักไม่ได้เหรอ มันดูเหมือนมันได้ว่ะ ตรงไหนวะเนี่ยตอนนี้ยุ่งนะ โทษทีบิ๊กโทษที
ซ้ายครับ
ซ้ายนะ ซ้ายใช่ไหม
ไม่ใช่ครับซ้ายผมซ้ายหาพ่อครับ
ซ้ายนะ
พอครับ
เอาพอลงนะ
ลง
ทิ้งเลยทิ้งเลย กดรอบนะ
ติดครับ
โอเค